ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ
สวัสดีค่ะ อาชิเตลูโยนะคะ
Oh my God!
เลอไหมคะ
เฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้เหี้ย
หนูชอบจริตนี้ค่ะ พูดกับโทรศัพท์แบบปากกับหน้าไปคนละทาง อีสัตว์ปากกูเบี้ยวอีเหี้ย
เวลาฮีโร่
เรื่อง
ก็ฉีดไปเลยสิคะ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
นะคะมาสั่งสอนมันว่ามันไม่ควรจะมาดูถูกหรือพูดจาว่าใครทั้งนั้น
ระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถึงหน้าบ้านมึงเลยนะครับ แล้วมึงก็จะพอเห็นหน้ามึงปุ๊บมึงจะโดนกูรัวหมัดแบบนี้เลยนะครับ
เจอแล้วนะคะตัวต้นเรื่อง
Let's go.
มึงมานี่
Oh my God!